ข้อ 9ครับถนนสายหนึ่งทำเสร็จไปแล้ว4/9ของความยาวทั้งเส้น เนี่ยเราตีความประโยคนี้เนาะเราจะได้ว่าถนนทั้งเส้นคือ9ส่วน
ครับผมค่ะ
ทั้งเส้น9ส่วน ถนนทั้งเส้น9ส่วน เสร็จแล้ว4ส่วน เพราะฉะนั้นยังไม่เสร็จ ต้องอีกกี่ส่วน ยังไม่เสร็จ ก็เอาทั้งเส้นลบส่วนเอาทั้งเส้นลบตรงที่เสร็จแล้วใช่ป่ะ9ส่วนลบ4ส่วนก็5ส่วน ไอ้ค่าจริงที่รู้มาเนี่ย ค่าจริงที่รู้มาเนี่ย คือส่วนที่ยังเหลือครับก็คือส่วนที่ยังไม่เสร็จนี่แหละ เราก็เอามาเทียบกัน เพราะฉะนั้น ความยาว5ส่วนคิดเป็นค่าจริง650เมตร1ส่วน650หารด้วย5ก็130เมตร โจทย์ถามความยาวทั้งเส้นครับ ความยาวตลอดทั้งเส้น มันคือ9ส่วน ในเมื่อ1ส่วนคือ130 9ส่วนก็เอา9คูณ130 13 9ได้117เติม0 1,170เมตร